เลือกได้ทุกตัวเลยนะครับได้ตัวเดียวเท่านั้นแลกฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับได้กันถาวรเลยนะครับสลับ skin คู่หูนี่ครับผมเนี่ยตามนี้เลยนะครับก็จะมาแบบนี้เห็นไหมนะครับสำหรับการแลกฟรีๆเนี่ยมาแบบนี้เลย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand เลยนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารนะครับผมกิจกรรมใหม่ๆมาอัปเดตนะครับในส่วนกิจกรรมคู่หูนะครับที่คาดผมหูแมวนั่นเองนะครับเฮ้ยคู่หูเลยโทเค็นนะครับเรื่องโทเค็นเลยนะครับมันเป็นยังไงนะครับก็คือคลิปนี้จะมาสรุปแบบจบๆเลยนะครับนะว่าสรุปมันเป็นยังไงถึงหายนั่นเองตอนนี้ก็คือโทเค็นหายอยู่นั่นเองนะครับบอกเลยว่าหลายคนหัวร้อนเลยนะครับเพราะว่า GM เนี่ยได้นัดวันนี้นะครับวันที่19นั่นเองนะครับวันจันทร์วันที่19นั่นเองตอนนี้โทเค็นหายไปอีกแล้วนะครับรอบที่3แล้วนะครับผมก็คือตอนนี้ก็คือบั๊กรอบที่3แล้วคือแบบ พี่เปิดดูเมื่อเช้าตอนตี 4อ่ะพี่ตื่นมาอัดคลิปอ่ะโอ้โหหายอ่ะคือแบบตอนนี้แลกยังไม่ได้นะคือตอนนี้เห็นไหมพี่มี หลายคนมีเท่าพี่นะครับสำหรับโทเค็นน่ะมี12อันนะครับเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้มี12โทเค็นตรงไหนนะเนี่ยเห็นไหม พี่บอกเลยว่าน้องเท่ากับพี่แน่นอนนะ12โทเค็นแล้ว พี่ลงคลิปเมื่อเช้าเห็นน้องๆบ่นหลายคนว่าทำคลิปสอนหาโทเค็นหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงสรุปเป็นยังไงนะครับผมสำหรับโทเค็นที่คาดหูแมวเนี่ยนะครับคลิปนี้บอกเลยว่าละเอียดแน่นอนแล้วก็สอนเข้าใจง่ายนะครับอธิบายละเอียดแน่นอนอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วย นะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็มาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ก่อนจะไปคุยเรื่องโทเค็นกันเนี่ย ก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นี้เลยเป็นร้านค้าซุปเปอร์แฟนตาซีนั่นเองนะครับนี่เลยมาตั้งแต่วันนี้เลยนะครับช่วง3 โมง 4 โมงนี่แหละนะครับถึงวันที่ 25 นะครับกรกฎาคมก็จะให้เลือกรางวัลนะครับเลือก6อย่างเลย นะครับสมมุติพี่อยากได้ชุดคอจิคาตานะนะครับผม เป็นบัตรเป็นชื่อนะครับแล้วก็ skin อันนี้ คูปองนี้ปึ๊บแล้วก็อันนี้แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับผมปั๊บนี่มันก็จะบอกว่า รางวัลที่เลือกนะครับก็มี6อย่างตามนี้เลยแล้วก็เลือกใหม่ได้นะครับถ้าเรายังไม่แบบยังไม่โอเคนะครับหรือว่าถ้าโอเคแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับก็จะมาแบบนี้เลยนะครับก็จะมีแบบธรรมดา9เพชรนะครับผมแล้วก็ พิเศษนะครับพิเศษโบนัสเนี่ย19เพชรนะครับครั้งแรกนะครับจะลดนะครับประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมง่ายๆนะครับกิจกรรมง่ายๆก็ให้เลือก6อย่างแล้วก็ผสมนั่นเองนะประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมกิจกรรมที่มาใหม่อีกหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับเป็นคู่หูนะครับ นะครับผมนี่เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง จะอยู่ตรงนี้เป็นกล่องนะครับ25เพชรเท่านั้นเองนะครับเพื่อจะดูรับในส่วน แร็กร็อกคูนนั่นเองนะครับนี่แร็กคูนหรือล็อกคูนวะเนี่ยนะครับนี่ก็ประมาณนี้แหละนะครับใครอยากได้ก็มาสุ่มกันดูนะครับผมเนาะทีนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับโทเค็นนั่นเองนะครับที่มันหายนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นคือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆนะครับอีก500ฟรีๆเลยนะครับอย่าลืม ไปเติมไปตามกันด้วยนะลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเข้ามาที่แรกให้กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับนี่ง่ายๆเลยนะครับจากนั้นล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมปึ๊บกดเข้าไปรอสักครู่นะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จนะครับให้มาเติมเครดิตตรงนี้เลยเลื่อนลงมานะครับผมเติมเครดิตตรงนี้ปึ๊บ แล้วนั้นก็โอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233 นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนนะครับตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติม500 บาทขึ้นไปนะครับเราจะได้ฟรีๆนี่อีก500เลยหรือเติม 1,000 บาทนะครับเราจะได้ฟรีๆอีก 1,000 บาทเลยนะครับพอโอนเสร็จนะครับกดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับจากนั้นก็กดกลับมาที่หน้าแรกนะครับไปแต่พี่พาไปสุ่ม ID ท่าปักธงกันนะครับเห็นน้องๆหลายคนขอมานะครับมานี้เลยไม่มีเกลือ 100% นะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ในว่าเว็บ PJ Spin แล้วนะครับนี่ในกรงล้อตัวนี้เลยนะครับมีวัด2อย่างเลยก็คือเครดิตแล้วก็ท่าปักธงนั่นเองมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับหมุนครั้งละ20เครดิตเท่านั้นไปลุยกันเลยนะครับผม ดูซิว่าครั้งแรกจะออกเลยหรือเปล่านะครับครั้งแรกออกนี่พอเลยนะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยโอ้โห นิดเดียวเหมือนมันจะออกแล้วนะเหมือนมันจะออกแล้วนะโอ้โหได้คืนมา6เครดิต ขาดทุนดิไปดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ยไหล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 เฮ้ย ได้แล้วครับได้แล้ว ยินดีด้วยคุณได้รับ ID ท่าปักธงเฮ้ย กดตกลงไปได้เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมกลับมาที่หน้าแรกแล้วก็กดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนี่เองเขาส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% นะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเร็วๆเลยนะครับช้าหมดอดนะครับผมนะโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนโทเค็นนะครับตอนนี้หายนะครับผมบอกเลยนะครับตอนนี้หายเลื่อนดูก็ไม่เห็นนะครับตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่แถว skin ปืนเนี่ยแลกโทเค็น skin ปืนเนี่ยหายไปเลยไหมเนี่ยตอนแรกอยู่ตรงนี้นะครับผม หลายคนตรงนี้หาไม่เจอครับหายังไงก็ไม่เจอครับผมเนี่ยเลื่อนไปข้างล่างยังไงก็ไม่เจอ เห็นไหม ไม่มีนะครับตอนนี้เหมือนมันบั๊กแล้วหายไปเลย นะครับเพราะว่ามีเหมือนกิจกรรม skin ปืนมาแทนที่มั้งพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับในส่วนนี้นะครับผม แต่นะครับเกมได้บอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับว่า เริ่มตั้งแต่วันไหนนะครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับอันนี้พี่นำข้อมูลมาจาก YouTube GM Facebook GM เลยนะครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับนี่เลยนะครับก็คือกิจกรรมแรกคู่หูนะครับจะมาให้เก็บโทเค็นเพิ่มวันที่19นะครับแต่ตอนนี้ไม่มานะครับผมนะเขาบอกว่าวันที่19ถึงวันที่25นะครับผมเนี่ยเห็นไหม วันที่ 25 ก็จะเป็นวัน อาทิตย์เลยนะครับวันอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์เลยยาวๆเลยนะครับแต่ว่าวันที่ 19 ยังไม่มานั่นเองนะครับพี่ก็ขอสรุปเลยนะครับก็คือที่เยมพูดไว้เนี่ยพี่ก็ไปดูไลฟ์สดอยู่เมื่อคืนนะครับก็คือยังไงก็มาแน่นอนนะครับวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 เนี่ยยังไงก็มาแน่นอนพี่บอกเลยนะครับตอนนี้คือเจมได้ ระบุมาชัดเจนอยู่แล้วนะครับวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็กระจ่างกันนะครับผมก็คือ จะมานะครับแน่นอนนะครับจะมาแน่นอนในวันที่ 19นะฮะ19 ถึง วันที่20เท่าไหร่นะพี่ดูใหม่ก่อนนะครับ25 นั่นเองนะครับยังไงก็มานะครับหลายคนบ่นบอกว่า มันหายไปอีกแล้วนะครับยังไม่สามารถแลกได้เลยนะพี่ก็ เป็นไม่ใช่อะไรพี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับพี่ก็เลยมาทำคลิปนะครับบอกน้องว่า EM เนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะครับว่าที่วันที่ 19 ถึงวันที่ 20 วันที่ 25 นั่นเองนะครับตามรูปที่พี่ขึ้นให้นั่นแหละนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็เหลือ 12 อันมัน คือมันหายไปหมดเลยอ่ะนะครับไม่ใช่อะไรนะมันหายไปหมดแบบว่า มันไม่เหลือให้แบบให้ดูโทเค็นเลยอ่ะให้แบบตรงกดแรกอ่ะไม่ให้ดูเลยอ่ะ <laughs> งงเลยนะครับคือแบบเฮ้ย อะไรครับเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับผมหายไปหมดเลยเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพี่เปิดรูปให้ดูสำหรับการแลกโทเค็นนะครับนี่นะครับก็จะเป็นที่พี่ทำขึ้นมานะครับให้เข้าใจนะครับเป็นการแลกโทเค็นนะครับสำหรับคู่หูถ้าครบแล้วนะครับถ้าครบ15โทเค็นนะครับครบ15โทเค็นเราสามารถแลกแบบนี้ได้เลยนะครับเลือก ได้ทุกตัวเลยนะครับได้ตัวเดียวเท่านั้นแลกฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับได้กันถาวรเลยนะครับสำหรับ skin คู่หูนี่ครับผมเนี่ยตามนี้เลยนะครับก็จะมาแบบนี้เห็นไหมนะครับสำหรับการแลกฟรีๆเนี่ยมาแบบนี้เลย นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีนะตอนนี้มันหายไปหมดเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ไม่มีเลยนะครับผม ก็แปลว่านะครับถ้าไม่มีวันนี้ก็ต้องรอตอนเย็นหรือรอดึกๆนะครับรอเจมมาชี้แจงนะครับแต่ว่าได้แน่นอนน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับ19ถึง25เนี่ยได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับมาบอกมาสรุปนะครับเรื่องโทเค็นกันประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับ